สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง KunCoffee May นะคะ มาถึงเกือบจะถึงที่ เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ
ใช่
เดี๋ยว
ครึ่งทางแล้วเกินครึ่งแล้ว
อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองการบริหารคนก็ต้องรัฐศาสตร์และตรงสายที่สุดต้องเอกอะไรปกครองการปกครอง
มีงาน art ต่างๆให้เราดูมีทั้งงานหนังสืองาน pop art นะครับสามารถเปิดดูได้ ขอความกรุณาเปิดดูอย่างเราเหมือนกันด้วยนะครับด้านหลังเป็นโปสเตอร์ผลงาน สแกน QR code แล้วก็กดไลค์เพจนะครับ
ฝีมือการวาดรูปเราสวยมาก
ก่อนออกจากห้องนะครับเรามีจุดขายของนะครับมีทั้งสติ๊กเกอร์เข็มกลัดแล้วก็กระดาษ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง KunCoffee May นะคะ วันนี้ก็ทุกคนคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เราเปิดคลิปกันแปลกๆวันนี้เราไม่ได้มาทำ vlog เกี่ยวกับน้องแฟร์แต่ เนื่องจากที่พี่เมย์เนี่ย ได้ลงทะเบียน Open House ไปมศวแล้วได้ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเรามาทำ เป็น vlog การไปมศวดีกว่าว่า พี่เมย์เนี่ยไปยังไงแล้วแบบจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่า เป็นการไปมศวครั้งแรก แล้วก็ไม่ได้ไปกรุงเทพแบบหลายปีมากได้ไปในรอบปีเนี่ย มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มารอรถตู้อยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:25 น.อันนี้ก็คือ เพื่อน <laughs> ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา
ผู้รอดชีวิตค่ะ
มันอาจจะมืดๆหน่อยเป็น ตัวแทนหมู่บ้านนะคะเพราะว่าคนหนึ่งเขาลงไม่ทันเราก็เลยลงทัน3คนก็ต้องมาเนาะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
จะมืดๆหน่อยนะคะ <laughs> แสงไม่มีคนนี้
ขนุนคันหน้าอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเรา3คนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพวกเราเนี่ย จะหลงหรือรอด เราไปดูเลยค่ะเดี๋ยวไปรอรถตู้ก่อนรถตู้จะออกแล้ว ตอนนี้พวกเราทั้ง3คนก็กำลังจะ ไป อนุกันลงจากรถตู้แล้ว ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี
ดีเหรอ
ดีสิ ใช่ไหมเฟิร์น ดีดี ตอนนี้ก็มาถึงที่ BTS แล้วกำลังจะ ไป BTS อโศก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไหนเนี่ย <laughs> ดูสิดู ตอนนี้พวกเราก็ได้ BTS มาแล้วชูในที่ไหน มาแล้วเรากำลังรอขึ้น BTS นะคะไปไหนนะ
ไปอโศก
ไปอโศกเดี๋ยวเราไปเจอกันในนั้นเลย
ขอเดินกลางได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ได้จ้า
ไม่ได้
ไม่ได้แม่
เมย์ดูดิ
มาตอนนี้เราทั้ง3คนก็กำลังเดินไปมอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปนี่ก่อน
ตอนนี้เราก็กำลังเดินออกกำลังกายยามเช้าเพื่อไปมอ
ข้าวยังไม่ได้กินเลยออกกำลังกายแล้ว
ข้าวข้าวยังไม่ได้กินเลย
จะเป็นลมแล้ว <laughs> เป็นกำลังใจให้พวกเราไม่เป็นลมก่อนถึงเลยนะคะ ทุกคนคะ เรามาถึงที่มศวแล้ว ตอนนี้กำลัง ต่อคิว <laughs> หิวคนเยอะมากเลย
มึงเข้าอีบิวไหนวะ เขินมากค่ะ
เราได้อันนี้มาแล้ว ด้านนี้ก็เป็น ที่แนะนำโปสเตอร์แนะนำ ดูกำหนดการต่างๆ เขาให้มา ไว้เราจะได้ไม่หลงเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเรานั่งพักอยู่ ตอนนี้เพื่อนๆก็เข้าไปดูคณะนวัดอยู่ เราลงทะเบียนคนละรอบกับเพื่อนๆนะเนาะ เราก็ต้องนั่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยตั้งสติแล้วเราก็ไปตามคณะต่างๆ ก็คือเดินคนเดียวใช่ไหม ก็ไม่รู้จะไปไหน ก็เดินไปตามทางอะเนาะ ไม่รู้จะได้ยินที่พูดไหม ตอนนี้ก็มาอยู่
ต้องแนะนำน้องๆว่าอย่ายึดติดนะครับผม
ซุ้มสุขศึกษา
ต้องคบทุกซุ้มนะครับก็พยายามช่วยตัดสินใจของเราด้วยนะว่าบางที
หลังจากที่ไปดูสุขศึกษาแล้วก็คณะอื่นๆแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายมาก็ ตอนนี้ก็เจอเพื่อนแล้ว เราไปเจอกันที่ไหน
ไปดูคณะ สังคมค่ะ
ใช่ <laughs> แล้วคือไม่รู้ด้วยนะ
แล้วก็ไปดูคณะนวัตกรรมมา
เพื่อนไปดูแล้ว
ส่วนตอนเย็นก็ต้องแยกกันอีกแล้ว เพราะว่าเมย์ต้องไปดูนวัตกรรม
ใช่ถึงรอบเราไงเนี่ยแหละ งั้นตอนนี้ก็จะเดินไปกินข้าว
ไม่ได้ปิดแล้วมันก็ปิด
จริงปะเนี่ย อ้าวแล้วไอ้ตึกเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมา
ก็นั่นแหละเซเว่นนี่ไง ไปเซเว่น
เศร้า
ปิดเหรอทำไมเขาเปิดไฟ
เดี๋ยวไปดูก่อนปิดจริงปะเนี่ย ไม่ปิด <laughs> เกือบโดนแกงแล้วว่ะใครเป็นคนบอกเนี่ย
มันมืดอันเนี้ยปิด ใครนะใครเป็นคนบอก
หาข้าวกิน อุ้ยเย็นมาก กินข้าวไว้หิว ตรงนี้
แกง
ใครแกงเรา
เป็นโดนแกงอีกแล้ว
เราหิวมาก เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน แล้วเจอกัน ตอนนี้ก็คือกำลังรอเข้านวัด ขนุน
เดี๋ยวรบกวนน้องยืนให้เป็นหน้ากระดานนะคะ
เขามาอีกรอบแล้ว คนเยอะมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
น้องตรงคอคนหน้าไหมคะขึ้นมาคนหนึ่งได้ไหมคะ
โอ้ คนเยอะมาก
น้องเสื้อน้ำเงินนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วน้องสองคนอยู่ในแนวหน้ากระดานค่ะ จะได้เซ็นพร้อมกัน
เข้ามาแล้วจ้า เข้ามาในนวัดแล้วจ้า มืดมากจ้า ดูกันดีกว่าข้างในมีอะไร มาอีกแล้ว
หมายถึงปีหนึ่งหรือว่า
นี่ค่ะ
ก็ช่วยหยิบได้เลยนะ อะไรก่อน
อยู่หัวช่วยว้าว คุณศิวัฒน์โอ้โหสวยมากเลย บรรยากาศรอบๆนะคะ
โดยเลือกสีนะ เพื่อมาทำให้เข้ากับบรรยากาศ
ใช่จะมีอาจารย์จะให้สีมาแล้วก็แบบว่าให้เราหา concept แล้วก็แบบตีความอะไรอย่างเงี้ยคิด concept ของเราเองแล้วก็คิดเนื้อเรื่องเกี่ยวกับที่เราอยากทำแล้วก็ลงมือทำตามที่ค่ะ วิชาอันนี้คือ Creative Thinking นะน้องๆ จะเป็นแบบเน้นให้แบบใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบฝึกการคิด
ก็ประมาณนี้นะคะ ได้คุณโกรธอ่ะอย่าแกล้งพูดขอโทษขอโทษนั่นแหละค่ะ ก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอะไรก็สามารถสอบถาม
อันนี้ก็มีแบบวิชาแบบที่เรียนอะไรก็สนใจอันไหนถามได้นะ
ด้านหลังมีของขายนะครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาใน
มีสติกเกอร์เข็มกลัดกระดาษโน้ตนะครับมีรับวาดรูปด้วย
มัลติมีเดียแล้วนะคะทุกคน มีแต่งานสวยๆทั้งนั้นเลย
VR Cintiq ข้างหน้าสามารถทดลองเล่นทดลองใช้กันได้นะ ใครอยากถ่ายรูปกับจุดถ่ายรูปยูนิคอร์นของเราสามารถเรียกพี่ให้
มากับใครคะเนี่ย
มากับขนม
ไปถ่ายรูปให้ได้นะครับ
มากับเมย์ค่ะ
รูปจะลงที่เพจของ IMD สามารถสแกน
ต้องมากับขนุนสิ
QR code หรือ
ไม่ได้สิฉันต้องมากับเธอ
search ใน Facebook ก็ได้นะครั้บ
โอ
เพจ IMD นะครับ
ดูเขาทำสวยมาก นี่เธอมันเป็นแบบ
มัลติมีเดียสวัสดีครับ
แปะ
เดินดูงานกันก่อนได้เลยนะ
อารมณ์เหมือนกากเพชรอะ ดูนี่สุดยอดมากเลย
ด้านหน้ามี VR Cintiq ให้ทดลองเล่นทดลองใช้กันนะครับ
สวยมาก
ใครที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวรบกวนสแกน QR code ตรง
มันคืออะไร
ผนังห้องนะครับ หรือบนโต๊ะก็ได้หรือ search ใน
ดู
Facebook ว่า IMD นะครับเป็นเพจของมัลติมีเดียนะครับ
โอ้สุดยอดเลย นี่อันนี้
เดินดูงานกันก่อนได้เลยนะ งานหนังสืองาน pop art ต่างๆ สามารถเปิดดูได้จับได้แต่ขอความกรุณาเปิดดูกันอย่างเบามือกันด้วยนะ
อันนี้คือสวยมาก
ด้านหลังมีงานโปสเตอร์ งาน midterm final ของรุ่นพี่นะครับ เดินดูกันได้ก่อนเลย ก่อนออกจากห้องนะครับ เรามีจุดขายของมีสติกเกอร์ มีเข็มกลัดและกระดาษโน้ตขายนะครับ
สวยมาก
เลือกดูกันได้แล้วเราก็ยังมีรับวาดรูปด้วย
ต้องถ่ายตัวเองมั้ง
เดินดูงานกันก่อนได้เลยนะครับ ใครอยากทดลองใช้ Cintiq หรือว่าทดลองเล่น VR สามารถรอคิวกันก่อนได้เลยนะ
จะเห็นตัวเองไหมเนี่ย
portfolio ใน iPad สามารถเปิดดูเลื่อนดูได้นะครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
มันเป็นเน้นในเรื่องของการเขียนโค้ดนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
อาจจะไม่ได้แบบเป็นเกมจ๋านะ แต่ว่า ที่เรียนเนี่ยก็จะเรียนได้หลายอย่างเลย มีตั้งแต่ Swift Swift จะเป็นพวกแอปพลิเคชันต่างๆใน iOS เนี้ยจะเป็น Swift ถ้าเป็นเกมก็จะได้เรียนช่วงปี2แล้วก็มีเว็บไซต์อันนั้นจะเรียนช่วงปี3อะไรเงี้ยก็ถ้าแบบคือถ้าพูดตอนเนี้ยมันอาจจะมีหลายอย่างที่แบบอาจจะทำให้เราฟังแล้วเราดูงงเงี้ยแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่า คือเข้ามาเนี่ยพี่ไม่มีพื้นฐานเหมือนกันก็แบบมาปรับความรู้เอาในมหาลัย ช่วงปีหนึ่งเนี้ยจะเป็นแบบเหมือนฝึกลำดับความคิดอะแล้วก็เรื่องของแบบเหมือนทำให้เราคุ้นชินกับตัว
ไม่เล่นเกมปะ
โปรแกรมพวก Xcode อะไรเงี้ยที่เอาไว้ใช้เขียนโค้ดมากกว่า
เล่นมาลา
แล้วปีสองเราค่อยแบบมาประยุกต์เอา
อ้าวมันยากไหม
ว่าเหมือนเกมอะไร
ประมาณนี้
เหรอ
แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนแบบสนใจโปรเจกต์อันไหนอยากลองเล่นก็ลองเล่นได้เลยนะครับ
ไม่ ใช่เรา นี่เหรอ
อันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันเอียงได้ด้วยหรือเปล่า
อืม เฮ้ย ทีเลยทีนี้
อ่าอีการอ โอเค
อืม คือ
รอใหม่
ลองใหม่
ก็จะมีอย่างอีกพี่ก็จะเนี่ยจะได้ทำ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะแต่แบบมันก็จะมีอย่างอื่น
หนูต้องผ่าน ไปให้ได้
โอเค เราต้องลองอีกสักรอบนะ
น้องเก็บเหรียญตรงนี้มันไปไม่ถึง
มันน่าจะโดดได้หลายๆคน อ่ะ
อืม อืม
นะ
มาแล้ว
ได้แล้วนะอ้าว โอเค โดนแกง
เรารู้ทางแล้วแต่เราต้องเอา
<laughs> ตายแล้วเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม อ่ะ
เราเริ่มรู้ทางแล้ว รอบนี้ก็ตายเหมือนเดิม
กระโดดสองรอบปึ๊บ
อ่ะโอเค
จบแล้วมาไม่จบแล้วไม่จบแล้ว จบแล้วจริง
เฮ้ย
เหมือนพอกระโดดสองรอบแล้วพอมันขึ้นข้างบนอ่ะก็ต้องเดินหน้าไป
อืม
เดี๋ยวลองรอบหนึ่ง
ทำไงดีเนี่ย อืม
อ่า
ยังไม่ได้ไปแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วหมดหนทางอ่ะ
ๆลองนี่
อ่ะมามามา อ่า
รอรอรออ่ะ ปึ๊บ
หมดหนทางแล้ว
เราต้องลองกระโดดสองรอบมันจะได้อยู่ อันนี้ตายดีกว่า เหลืออีกรอบเดียว อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรกัน
รัตนาค่ะราชบุรี
อ๋อ อ่ะ โอเค
ได้แค่เนี้ยเนาะ
มันน่าจะยากไปเนาะ
เราต้องเล่นบ่อย
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ก็
จบแล้วเล่นเกม ตรงนี้ก็สวยมากเลยทุกคน อันนี้เราเข้าไปยัง เข้าไปทุกคนเข้าต่อ คือมันไม่ได้ผิดจริงๆหรอกพี่ดูหรอก แต่ถ้าเล่นใหม่
สนใจไหมเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจออนไลน์ไซเบอร์
ดูก่อนกันนะ
ถามอะไร
แล้วมึง จะมืดๆหน่อยจะมืดๆหน่อยนะทุกคน
สวัสดีครับสอบถามได้นะ
สวัสดีค่ะ
แบบจบออกไปแล้วพวกพี่ทำงานอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าแบบปีในปีหนึ่งถึงปีสี่พวกพี่เรียนอะไรก็ถาม
นี่เนาะไม่คุ้นเลยอันนี้
หลักๆเอกเราจะเรียนการจัดการธุรกิจออนไลน์อ่ะ วางแผนกลยุทธ์ดูเทรนด์อะไรแบบเนี้ย
เกี่ยว เกี่ยวกับออนไลน์ อืม เกี่ยวกับออนไลน์
น่าสนใจนะ
ก็ดูเหมือนแบบว่าช่วงนี้อะไรกำลังมาแรง
ใช่
อืมอารมณ์นั้นแหละ
เหมือนเราเป็นการตลาด แต่เราก็แบบเรียนการตลาดออนไลน์
มันมี มืดๆนะทุกคนห้องนี้
สอบถามได้นะ
ว้าว ตรงนี้ถ้าถ่ายรูปจะสวยไหมเนี่ย ขนุนลองกล้องขนุนหน่อย กล้องเรามันมืดมากๆเลย ลองได้ไหม ทุกคนคะ เรามาถ่ายรูปกัน มืดหน่อยนะกล้องเราเนี่ยมืด มืด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเมย์ขอไปดูต่อเดี๋ยวเมย์พาไปดูที่อื่นเดี๋ยวเมย์ไปถ่ายรูปแป๊บนะ ก็คือมาจากไอ้อัน ออกมาจากมัลติมีเดีย แล้วก็มาดูฟังอันนี้ต่อ
มันไม่ได้เคร่งเรื่อง pattern เรื่องการออกแบบความ formal อะไรเงี้ยมันอยู่ใช่ มันอยู่ที่ว่าน้องอ่ะจะทำออกมาได้แบบ present ความเป็นตัวเองได้ขนาดไหนมากกว่า
มาฟังพี่เขาพูดกันนะคะ
อย่างเราโอ้โหตอนเรายื่น port คือ
มืดเลย
หลักจิตวิทยาทุกอย่างมาหมดอ่ะใช่เล่นแบบดูดัดแบบไปดูแบบยันสีมงคลยัน
มีค่ะ
จิตวิทยาว่ายื่น port แบบว่าทำยังไงให้คนแบบสะดุดตากับเราอะไรเงี้ยคือแบบพี่ นั่งรออยู่คือไม่ใช่คุย ซึ่งมันก็ต้องอยู่ที่แบบ ข้างในจะมีคุยต่อนะ แล้วแต่รอบว่าน้องเข้ารอบไหน ถ้ารอบสองก็จะมีโควต้าจะต้องมีคะแนน GAT PAT
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในซีนีม่า เดี๋ยวไปดูกันเลย หลังจากที่เราเดินเหนื่อยๆเราก็กินน้ำ กิน <laughs> กินน้ำซูชิเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> เพิ่มพลังแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปเล่น เป็นไงมั่งวันนี้เป็นไงมั่ง
เหนื่อยใช้ได้
เหนื่อยนี่ขนาดแบบ เดินหยุดเดินหยุดนะ
เดินไม่ทั่วด้วย
มันกว้างมาก แต่มันก็ดีนะ สนามใหญ่มากเลย ชอบจังเลย How you like that? เดี๋ยวไปหาที่นั่งถ่ายรูป ก่อนนะ แล้วเจอกัน ก็ vlog วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน อาจจะดูงงๆบ้าง เพราะว่า เราถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างก็ขออภัยนะคะ มัน เป็น vlog ครั้งแรกที่แบบนอกสถานที่อะเนาะไว้เดี๋ยวปรับปรุง vlog หน้า วันนี้ก็มีความสุขมาก ดีใจที่ได้มานะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปแล้วนะ พี่ๆน่ารักกันทุกคนเลย ประทับใจมากเลยค่ะ